ตกลงแล้วลักเพศดีหรือว่าร้าย เพราะปรากฏภาพไปอยู่คู่กับโยคีดำจะเกิดความเปลี่ยนแปลงไหมเธอจะกลายเป็นตัวร้ายหรือเปล่าคุณผู้ชมมองว่าลักเพศดีหรือว่าร้ายพิมพ์บอกหน่อยตอนนี้เอาตามที่รู้สึกเลยนะครับขณะเดียวกันครับเขี้ยวแล้วก็หูอสูรจะหายไปได้ยังไงเพราะปรากฏภาพใบหน้าเหมือนมนุษย์เป็นสาวสวยเลยมันจะเกิดขึ้นได้ไหมทำยังไงล่ะครับรวมไปถึงความลับของลักเพศทั้งหมดนี้มาคุยกันนะครับคุณผู้ชม ลักเพศลูกสาวของนางยักษ์มารตะไลและท้าววรรณรัตน์แห่งนครไตรตรึงมีอาวุธวิเศษเป็นแหวิเศษสีแดงนะครับซึ่งตรงตามต้นฉบับหนังสือวัดเกาะเลยซึ่งในต้นฉบับยังระบุด้วยนะครับว่านางลักเพศเนี่ยจะมีใบหน้าคล้ายตุ๊ตู่ใบหูยาน ตาเหลือกและก็ผมหยองนะครับแต่ว่าในต้นฉบับไม่เคยระบุนะครับว่าลักเพศเนี่ยจะมีใบหน้าครึ่งอัปลักษณ์หรือว่าครึ่งหนึ่งสวยนะครับรวมไปถึงก็ไม่เคยบอกอีกนะครับว่าจะถูกสาวๆอัญมณีเนี่ยมารุมตบรุมจัดการใดๆนะครับมีแต่ตัวลักเพศนี่แหละที่ไปจุดๆๆเดี๋ยวมาว่ากันในช่วงท้ายนะครับซึ่งพอมองมาดูที่ละครเดชอสูรขันแก้วนพเก้านะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าลักเพศเนี่ยยังมีคิ้วที่ดกหนามากมีฝ้ากระนะครับแล้วก็มีขนหนานะครับซึ่งตัวเธอเองก็พยายามที่จะอยากที่จะกำจัดขนอยากจะสวยขึ้นมาเผื่อพ่อจะรักมาบ้างและยิ่งไปเจอพี่ๆนพเก้านะครับแล้วก็พี่ๆในร่างต่างๆเนี่ยก็พบว่าโอ้โหสาวสวยเลยนะครับอยากจะทำบ้างแบบนั้นจริงแต่ว่าจริงๆนะครับดินมองว่าตัวของลักเพศซึ่งเป็นลูกครึ่งนะครับยักษ์มนุษย์เนี่ยเธอมีความสวยในแบบของเธออยู่แล้วเธอสวยนะแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยแต่พอปรากฏว่ามีภาพลักเพศนะครับที่ไร้เขี้ยวไร้หูอสูรไร้ฝ้ากระคือมีใบหน้าเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะครับเหมือนเป็นพระธิดาองค์หนึ่งนะครับที่มีความ สาวสวยนะเนี่ยคือไม่มีความเป็นลูกครึ่งยักษ์มนุษย์เหลืออยู่เลยอ่ะเนี่ยนะมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเธอกันแน่ครับคุณผู้ชมในต้นฉบับหนังสือวัดเกาะที่ลินได้อ่านมานะครับตัวขอสรุปเลยนะตัวของนางลักเพศเนี่ยที่มีการบรรยายเอาไว้ว่ามีหน้าคล้ายตุ๊ตูใบหูยานตาเหลือกผมหยองนะครับเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดแต่ปรากฏว่าในทุกๆ7วันเนี่ยเธอจะ กลับกลายร่างเป็นเหมือนกับสาวแสนสำอางเป็นสาวสวยคือทุกอย่างมันจะตรงกันข้ามหมดเลยครับตัวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ได้เห็นเนี่ยก็ถึงขั้นแบบโอ้โหตกหลุมรักเธอเลยอยากจะได้ตัวเธอครับแต่ว่าพออีก7วันเธอก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็นแบบเดิมก็คือมี เขี้ยวมีอะไรนะหน้าคล้ายตุ๊ตูนะครับมีหูยาวตาเหลือกผมหยอกจริงๆบรรยายไว้มากกว่านี้แต่อันนี้คือสรุปพออีก7วันก็กลายเป็นสาวแสนสำอางสาวสวยเป็นแบบนี้เป็นมาตั้งแต่เกิดนะครับพอถึงช่วงอายุหนึ่งประมาณสัก15นะถ้าจะไม่ผิดนะ แม่เนี่ยนางยักษ์ผู้เป็นแม่เนี่ยก็มีการเอาแหวิเศษเนี่ยให้อันนี้ก็จะตรงตามต้นฉบับเลยทีนี้พอกลับมามองที่ละครเดชอสูรขันแก้วนพเก้านะครับบทโทรทัศน์โดยแป้นพิมพ์นะซึ่งก็มีการเปิดเผยภาพออกมาว่านางลักเพศเนี่ยก็มีทั้งในมุมที่เธอมีเขี้ยวนะมีใบหูอสูรมีฝ้ากระมีใดๆนะคิ้วหนาดกผม ขนดกนะครับแต่ก็มีภาพที่เธอ มีสิ่งที่ตรงกันข้ามกันนะครับมีความเป็นมนุษย์สาวแสนสำอางตรงตามต้นฉบับเลยเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมมองยังไงครับมองว่าเธอจะกลับนะจากร่างหนึ่งมาเป็นอีกร่างหนึ่งได้ยังไงครับไหนลองมาพิมพ์บอกกันหน่อยนะครับซึ่งสำหรับดินนะครับดินมองว่า มันอาจจะเพราะว่า ในต้นฉบับเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดจึงมีการตั้งชื่อว่าลักเพศแต่พอมาเป็นละครโทรทัศน์ณตอนนี้ก็ยังคงเรายังคงเห็นร่างความเป็นครึ่งยักษ์ครึ่งมนุษย์นะครับคุณผู้ชมก็เลยมองว่าน่าจะมีความอัศจรรย์บางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเธอเมื่อถึงอายุหนึ่งแล้วหรือเปล่า หรืออาจจะไปเจอของวิเศษอะไรบางอย่างไปเจอบ่อน้ำไหมนะครับไปเจอใครสักคนหนึ่งไปเจอท่านตาท่านอาจารย์หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นความอัศจรรย์นะเพราะว่าละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ก็หนีไม่พ้นเรื่องของความอัศจรรย์นี่แหละที่จะทำให้เธอเนี่ย มามีใบหน้าที่เป็นสาวแสนสำอางนะครับอย่างที่เธอเองเนี่ยก็ อยากจะเป็นนะครับเพราะว่ามันมีการส่งสัญญาณมานะมีความพยายามในการกำจัดขนมีการไปส่องกระจกอะไรต่างๆเนี่ยก็เลยมองว่าอาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีภาพเนี่ยคือมันดันมีภาพนี้ออกมาเนี่ยที่เทียบให้ดูเนี่ยมันมีภาพในครั้งที่เธอเป็นลูกครึ่งยักษ์มนุษย์มีเขี้ยวมีหัวอสูรกับตอนที่ไม่มีเนี่ยก็เลยมองว่ามันน่าจะ ถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็น่าจะมีความอัศจรรย์อะไรบางอย่างหรือว่าคุณผู้ชมมองยังไงก็ลองมาพิมพ์แสดงความคิดเห็นกันดูนะครับหรือว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะอาจจะเป็นเพียงแค่ภาพที่มีการถ่ายโปรโมทแต่เอาเป็นว่าถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นไปตาม ในต้นฉบับหนังสือวัดเกาะเลยแต่ก็คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกว่าพอจากใน หนังสือวัดเกาะจากในนิทานวัดเกาะมาทำเป็นละครโทรทัศน์เนี่ยแน่นอนครับปลายปากกาแป้นพิมพ์นะบทโดยแป้นพิมพ์เนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องราวอะไรต่างๆที่ว่ามันก็มีความสมเหตุสมผลมีความเข้ากับยุคสมัยปัจจุบันมีที่มาที่ไปนะฉะนั้นก็รอติดตามกันแต่อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับว่าลักเพศเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนนะครับจากขอเรียกว่าเป็นหน้าอสูรมาสู่หน้ามนุษย์ได้หรือไม่ได้อย่างไรลองพิมพ์มาบอกกันนะครับมาต่อกันที่ประเด็นลักเพศดีหรือร้ายคุณผู้ชมตอบตรงนี้ก่อนนะครับคิดว่าดีหรือว่าร้ายมองดีๆนะดูดีๆนะคุณผู้ชมแล้วก็พิมพ์มาบอกหน่อยขอสั้นๆเลยลักเพศดีหรือร้ายครับคุณผู้ชมซึ่งจากที่เราติดตามละครเดชอสูรขันแก้วนพเก้านะครับคุณผู้ชมทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด35เนี่ยเราก็ดูเหมือนว่าลักเพศดีเธอใช้ชีวิตอยู่แต่ในถ้ำ ไม่มีเพื่อนที่ไหนอยู่แต่กับพ่อแม่นะพ่อแม่พูดอะไรก็ฟังดูแล้วเธอเป็นคนที่ซื่อๆก็ดูเป็นคนดีแหละนะครับแล้วก็เชื่อฟังพ่อแม่ ทุกครั้งที่พ่อเนี่ยเล่าถึงพี่ขันแก้วกับนพเก้าเนี่ยก็จะดูแบบโหดูตาเป็นประกายดู อยากจะฟังเรื่องราวดูตื่นตาตื่นใจแล้วก็ตั้งใจฟังเป็นอย่างดีเลยนะครับนี่จะมองว่าลักเพศเนี่ย ดีครับ ลักเพศเนี่ยดีโดยเนื้อแท้เลยจากสิ่งที่สภาพแวดล้อมที่เขาอยู่พ่อแม่นะพ่อที่สอนเพียงแต่ว่าเป็นคนที่ขาดความรักความอบอุ่น ในจุดนี้มันอาจจะยังไม่มากพอหรือว่าเธอเองได้ยินคำพูดอะไรบางอย่างที่มันทำให้มันก็รู้สึกว่ามันก็ไปแทงใจเธอเหมือนกันนะครับเธอเองก็เป็นลูกเธอกลับรู้สึกขาดในสิ่งนี้นะครับคุณผู้ชมฉะนั้น ถ้าให้บอกว่าดีหรือร้ายเนี่ย ดีเพียงแต่ว่ามันจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นจนทำให้เธอเนี่ยร้ายหรือเปล่าอย่างเช่นพอมันมีภาพปรากฏคู่กับทางโยคีดำเนี่ย มันอาจจะเป็นการถ่ายโปรโมทอย่างเดียวไหมหรือจริงๆถ้าเกิดเรามองที่ละครแบบเข้าไปในเรื่องราวเนี่ย โยคีดำอาจจะจับนางยักษ์มันตะไลเนี่ยเป็นตัวประกันหรือว่าเป็นเครื่องต่อรองกับลักเพศให้ทำการอะไรบางอย่างหรือไม่ หรือลักเพศอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือหรือถูกควบคุมโดยโยคีดำไหมเพราะถ้าเกิดโยคีดำรู้ว่านางมีความสามารถอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะคือมีพวกดีกว่าไม่มีพวกก็อาจจะอยากได้ขึ้นมาก็ได้นะครับคุณผู้ชมและนี่คือภาพอะไรโยคีดำที่ปรากฏมาทำไมมันดูน่ากลัวกว่าปกติที่เห็นอีกนะเนี่ย นะครับคือมันอาจจะเกิดตัวแปรอย่างนี้ขึ้นหรือเปล่าหรือเมื่อได้เจอกับสุริยะ ซึ่งมีความเป็นอสูรไปแล้วแต่ว่ามันก็มีบางช่วงที่เขาก็ดูมีสติเนี่ย มันอาจจะทำให้เขาเนี่ยร้ายขึ้นมาในมุมนี้หรือเปล่านะครับคือถามว่าดีดีแต่ว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เธอต้องร้ายหรือเปล่าหรือจริงๆแล้ว มันอาจจะเกิดความเปลี่ยนแปลงโดยตัวลักเพศเนี่ยอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้สุริยะเนี่ยเปลี่ยนไปหรือไม่นะครับแต่เอาเป็นว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย หรือเมื่อถึงคราที่ตัวลักเพศอาจจะร้ายในบางมุมอะไรบางอย่างเนี่ยเนื้อแท้ของลักเพศเนี่ยดินมองว่าเธอดีครับ เธอดีแน่ๆคุณผู้ชมมองยังไงมาคุยกันนะส่วนในต้นฉบับหนังสือวัดเกาะลักเพศดีครับเธอดีนะเธอไม่ได้ร้ายชีวิตเธอก็อยู่ในถ้ำนั่นแหละ แต่ว่าในมุมที่เธอมีคู่เนี่ยมีคู่จากผู้ชายคนหนึ่งพอได้เป็นคู่กันแล้วไอ้จุดก่อนที่จะได้เป็นคู่กันเนี่ยมันอาจจะมีมุมร้ายๆแต่มันก็เป็น feel แบบเหมือนอยากได้ผู้ชายคนเนี้ยเธอจึงหลอกเธอจึงทำอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้บอกความจริงไปนะแล้วก็ที่ดินพูดไว้ตอนต้นว่า ในต้นฉบับเนี่ยไม่ได้บอกเลยว่าลักเพศเนี่ยมีครึ่งนึงหน้าอัปลักษณ์ครึ่งนึงหน้าสวยหรือไม่ได้ถูกรุมตีโดยสาวๆอัญมณีเนี่ย แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเธอเองเนี่ยที่ไปจุดๆเนี่ยนะก็จะบอกตรงนี้ว่าคือพอวันหนึ่งที่เธอได้ไปเจอกับ ผู้หญิงซึ่งก็เป็นเมียของผู้ชายคนเนี้ย ที่เป็นสามีเธอแล้วเนี่ยเธอเข้าใจว่าเธอเป็นคนแรกไงพอมาเจอและผู้หญิงคนนั้นนะมาทำท่าเหมือนแบบเอ้ยนี่มันสามีฉันนะเธอก็แบบรู้สึกแบบไม่โอเคว่าแบบเฮ้ยวิ่งมากอดมาจับได้ยังไงนี่มันสามีฉันก็อาจจะเกิดการสู้กันแต่ก็เป็นแบบ feel แบบหนึ่งหนึ่งนะแต่จริงๆแบบเมียอาจจะมีหลายคนนะแต่ว่ามันเกิดการสู้กันแบบหนึ่งหนึ่งแล้วก็ว่ากันไปแต่ว่าท้ายที่สุดพวกเธอก็กลับมา ดีกันซึ่งเดี๋ยวโอกาสหน้าครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในจุดนี้เรื่องราวเกี่ยวกับชายหนุ่มคนนี้คือใคร แล้วก็ความรักของเธอแล้วก็เธอสู้กับใครนะครับเดี๋ยวมาบอกในคลิปหน้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินคุณผู้ชมอยากฟังไหมอยากฟังพิมพ์ ลักเพศพิมพ์ชื่อลักเพศมาก็ได้นะหรืออยากจะพิมพ์อะไรยังไงมาก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะครับดีใจมากๆนะครับที่ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ดีใจทุกครั้งนะครับ อยากให้ช่วยกันติดตามนะก็แชร์ไปถึงจะได้มาบ่อยๆด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ทุกบ้านเลยนะครับบ้านแดงบ้านดำบ้านน้ำเงินนะครับถ้ากดติดตามมันก็จะดีใจมา support มาพูดคุยกันนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันก็เชื่อว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่ชอบดูละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆเหมือนกับดินนะครับแล้วก็ติดตามไปด้วยกันนะครับชวนลุ้นนะครับดูสดทุกเช้าเสาร์อาทิตย์เวลา 8 โมงถึง 9 โมงทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 กับละครเดชอสูรขันแก้วนพเก้านะครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทุกตอนผ่านทาง YouTube ช่อง3เสียนะครับคุณผู้ชมนะเอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าใครดูจบถึงตรงนี้พิมพ์เลข0ให้หน่อยครับพบกันใหม่ครั้งหน้าจริงๆขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้มีแต่ความสุขความโชคดีนะครับไปแล้วจริงๆครับสวัสดีครับ